สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สองเคยก็สิมาบักกล้วย
เป็นบ่อพร กลางแล้วก็
ผุ่นกลางอยู่นอกผุ่นดินมันต้องเสมอกันก็มีบันไดสูงๆ
เฮ้ยเอาเสียบเข้าไปผูกมันเขาคอยนั่นแล้วคอยดึง
แนวไรวะ กำลังหาวิธีเอามากล้วยลงมาอยู่
เสียบผูกได้
เพราะว่าต้นมันสูงมันใหญ่เหลือเกินตัวนี้มันอวบงาม
เขา ทับป๊อกจากหน่อยผมว่ามันขาดแน่นอน
ต้นน่ะกับต้นน่ะมันก็เป็นน้ำลัง ตัวนี้ข่อยข่อยก็ยังว่าคิดว่าสิบ่ได้กินง่ายบ่น่าเสื่อมก็ขี้ไวแท้ว่า
ให้มันอันนั้นลงค่อยๆได้บ่ มันแรงให้ลงค่อยๆนะเอาตัด
วีหนึ่งมันชุกจนงอมไปเลยวีหนึ่งนะ
พันแล้วก็บ่ต้องพันแห้งนะครับก็ดึงเขาสิดึงอันนี้มันบัดนี้นี่นี่จอด
โอ้บริพันธ์แห้งเขาดึง อ่า
ได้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 พันแล้ว
คือว่าก่อนก่อนตัวนี้บ่ได้เฮิงตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นเนาะพี่น้อง
ที่ออกไปข้างนอกเขาสิดึงมัน บ่ต้องพันให้มันขาดนะ
แต่บิดก็คิดว่าพูนยามดำนาแล้วพูดได้
ทำได้ทำ จะดึงตัวนั้น
ฮันเด้ตัวนี้มันสิออกปีเลยเฮ้ยเด้
แต่ว่าครับ
กำลังโผล่ออกปีตัวน่ะ ใส่ผู้ชายสองคนก็ยังหาวิธีออกมาอยู่ ปกติก็บักลงมาเลยแต่ว่ามันสูงมันใหญ่แฮง
บ่ดึงไปในบ่ เจ็บแบบเฮาว่าแล้ว
โอ้พี่น้อง
เออคอยมันเอ็นลงเจ้ากระหับหับเคลื่อนไว้
อืมโย
โอ้ยนักเธอได้ค่ะ
ได้บาน
และโดดใส่ต้นมัน
<laughs> ตัดยากเรียบกล้วยเพื่อน
บาดแข็ง
บ่ค่อยได้เบิ่งคิดว่ามันสิบ่สุกไวเลยบ่ค่อยได้เบิ่งเพราะว่า
แล้วเหยียบคอใหญ่นะ
รู้สึกว่ามันเฮากระตึงนี่มะกล้วยตัวนี้ตึงบ่ได้เฮิงนี่
ลองเด้อ
หรือว่ามันใหญ่แล้วแล้วแบบว่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งเอาลงมาใหญ่หนึ่งเนาะกกมันงามนะพี่น้อง เห็นก็เจ้าท่วงอันนี้ก็เจ้าท่วงลายลบเลย ก็เลยเบิ่งจังเห็น
กล้วยมันได้กินน้ำบ่งคอยเห็ดนะ
เออ มันไวค่อยบ่คิดว่ามันสิสุกไวเด้ก็เลยบ่ค่อยสังเกต มะกล้วยกกโตกกโตพุ่นน่ะเครือพุ่นผัด
พันค่อยๆเด้อ บ่ต้องพันให้มันหัก
ผัดมีแต่อันนั้นเด้พี่น้อง
เด้อๆได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้โอ้โอ้
ได้แล้ว เด้อเด้อเด้อ
หับเครือเด้อ
เด้อ
เช็ดเช็ด
อีกอีกหน่อยนึง
หนึ่งพันหนึ่งค่อยๆ
อย่าให้มันขาดนะ
บ่ต้องให้มันขาดลงหุ่มลงแฮง
เออเออได้แล้ว
โอ้ก็กล้วยตัวน่ะฮักกระแทกไปนี่
เอาลองหักเอาได้เด้อหาจ้อย
ตัวนี้
หักเครือมันแล้วก็โย่ออกมาพี่เลย
ตัวนี้สิฮักน้ำระประจักนี่นี่นี่
เดียแล้ว
ใหญ่แห้งเลยเลยพี่น้องเลย
มันงับต้นน้อย
มันงามกกมัน
ผู้จะดึงไว้นะผู้
กกน้อยอันดึงเวฟพี่เดตี้เฮ้ยกกน้อยนะ
มันงับต้น
ดึงเวฟมาพี่
ติดคือเก่าพี่เอาลงมานี่ถึกแล้ว
มันติด
นี่ นี่เอาเด้อเอาเครือมัน
โอ้ยตัวนี้สิฮักน้ำเลยเนาะกกตัวนี้ โอ
นี่นี่
้ โอ้
โอ
ส้องคนก็ยังเอาไว้อยู่ค่ะป้ามันลงเองครับนี่แห้งขัก
มันใหญ่เกิน
อ๋อตอนนี้สุกเลย
ก็ยังว่ามันชุกแล้วยังว่า
อ๋อข้างชิด
ปอเต้ามากไงขักเล่นี่
ไปเบิ่งยังบ่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไป
จักวินี่มันงามเด้ รถนักแต่แต่เครือมันค่อยยกบ่ได้ได้นะฮะ
โอ้สำนีก็ยังเพลงเลยแต่ว่าน้ำหนักเท่าได
นี่วีมันก็พอแหงผูกปอตัวน่าจนเน่า
บักหลายวีหนึ่งเป็นซาวโหนะ
อ๋อเสียหาย
โอ้ มันชุกจนเน่ายังวะ
บ่เห็นเนาะอยู่เนาะ
บ่เห็นอันนี้ก็เราท่วง เรามาสวนเราเนี่ยนี่เราท่วง
จนดำ
เราท่วงลายลบแล้วเราก็บ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่ง
เอามาฝากสิตัดใบมา
ครับ
ตัดตัด
ไม่หันกับง่วงซุ้มย่องบ่ได้ว่าเอาแล้ว
เออไว้ง่วงกินแล้วล่ะ จักและถิ่มอยู่นอกจะบ่ให้ก็จะยันก็จะให้
ไม่ให้
โอ้
ออกไปได้สวนให้แล้ว
ต
น่ากินเพราะพอได้งัวให้เด็กน้อยเบิ่ง
ให้มันบ่มนะ แบบมันตายกับจูด
วีนี่จนงอมเวิดยังวะ
มันละลายได้
ผูแตกเวิดมากวันนี้
อ่าแต่กินมะกรูดชุบเครือโอ้แล้วแซ่บคือหยังนี่ป๊าดมักใหญ่เลยนี่
ไหนแห้งเลยจ้ะ
เอ้า
ก็สิเน่า
มีนอนว่านี่จ้ะ จักปีจักวี แม่เพิ่นว่าให้แบ่งให้เรานำ แบ่งให้เรานำเนาะ แบ่งกันกินพี่น้องเพราะว่าเราก็ได้กินดุอยู่ผู้ละวีละวี แบ่ง โอ้ตจะเป็นว่าเพิ่นมากใหญ่ เบิ่งลำต้นมันนู่นนะ นี่ต้นนี้ก็สิเกิดอีกเลยเด็กปีมันเห็นบ่ ก็บ่ได้สังเกตยังคิดว่าเอ้ยมันบ่สุกง่ายหรอกคือว่ามันบ่ได้เฮิงบ่ได้นะบัดกกทั้งเหล้าผู้คือว่าเฮิงแท้ๆ เผื่อสิชุกเบ่งแต่เฮิงแล้วก็บ่สุกจักเทื่อนะ อันนี้คือว่าเป็นวังบ่เฮิงนี่ก็เลย บ่ได้สังเกตมันเด้เอาให้ไก่ที่เคยนอนขึ้น
อืมอืม
ดึงให้ไก่ไปถิ่มให้ไก่ตอดมันไป
มันดีเด้อเห็นเนาะ มันนี่เด้อ
เออ
หวานบ่หรือสมๆ กูถิ่มให้ไก่มันกิน ตัวใดมันเละแห้งก็ทิ่มให้ทิ่มใส่เงามันเนี่ยเป็นพุยต้นไม้
นอน
นับเบิ่งดูจักวี
โอ้
นับบ่สาว
โหบ่ฮอดดอกสาว
สาว สิบปลายหวี
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสิบผู้เลย
โอ้ย เต่าไว้หมู่ทั้งนี้ตัวเด้อ
ปกติกล้วยกล้วยปกติหกวีเจ็ดวี คำกล้วยอยู่หน้าหา
มันหยังซั่น สับปะรังบ่
คำกล้วยอยู่หน้าหาฮอดบ่ฮอดหกเจ็ดวีซ้ำ สามสี่วีหนึ่ง
เออ
เบิ้งลองชิมก่อน ผู้ปะฮอนมิวกี้มิวกี้อาบน้ำอยู่ผู้ มิวกี้อยากขึ้นแล้วปันนี่นะ ตัดด้วยตัดเป็นวีดู เบิ่งจากวี
ตัดตัดดูสิยอไว้เลยตัด ตัดไปเลยเด้อ
กล้วยเครือหนึ่ง
ผมนี่ครับสีมองมอง สีเป็นมองบ้อง
เอามันนะ
สีมันเป็น
อ่าแต่มันหมดคัน
หมุดเดียดอันนักลายได้แล้วเปลือกมันทางใต้ยาวๆ มันเย็นมันหมักเข้ามาซนเด้
เริ่มหมู
โอ้ใครมีหมูเนาะตัดให้หมูกิน กินกันมาเลย
เอาไว้ยิงแถวนี้นะ
ได้ลำต้นมันออกมา
ผมเหงามันงาม
ตัวข้างไว้ เออเอาให้แล้วรถ
นี่นะแม่แล้วนะ ต้องวีเนี่ย
ให้แม่บักตาพ่อมตัวหนึ่ง วีหนึ่งให้เราวีหนึ่งเดียว อย่าให้มันขาดออกจากกัน
นอนจะชื้อ
มากใหญ่
อามีดนะมา
โอ้ยหมุนเบิด มันขาดออกจากกันเบิดมัน
มีดมาปาดมาแสะมัน
วิธี
อืม
มันถี่มันอันนี้ยากเนาะ ก็เห็นอันกระเจ้าปลูกกล้วยหอม มีดกบคมเขาเจ้าเห็ดแกดแกดตัดไปสิเลย
เอามีดน้อยๆมาไว้
พระฮันมิวกี้เน่าทิมวีหนึ่งเนาะเรือช่องหน่วยวีมันเน่านี่บ่
เรือสองหน่วย อันนั้นมันอยู่ใกล้กันจนเน่า
เออ
อืม
ต้องพันไปสิแหละมันจังบ่เสียหายแล้วเราก็มาเชือนออกน้ำลัง
โอ้มันถือกันนะเนาะ
โอ้หักเลยดิ มันถึงยัง
เด้มันถือกันกับมันตะข่ายเด้
เออ
ตอนมันลง รถบวม
มันหักเนาะ ปอโตขนาดวีเดียวมือ
นับเบิ่งดูฮะ
มือข้างหนึ่งยกก็ยังสิพอแห้งเลย
จากลูกวีหนึ่งนี่เบิ่งฮอดสามสิบโหยะ
บ่ฮอดดอกสามสิบสองสี่หกแปดสิบ
สอง
สอง
สี่
สี่หกแปด
หก
สิบแปด
แปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
โอ้ยำกล้วยสิบแปดวีนี่ก็สิบแปดหน่วย
สิบแปดโอ้โต
วีใหญ่แห้งหรือขนาดยกวีเดียวก็พอแห้งหรือพี่น้องนี่โอ้โตมันงามเนาะ
มันคือสิซ้ำกันปะสองสี่หกแปด
บางหน่วยบางวีก็บ่ซ้ำเลย
สิบ สองสิบสี่สิบหกสิบแปด สิบแปดเด้นี่ก็ได้ แต่ว่ามันหนักกันนะวะ สอง
จักวีว่าทั้งหมด
สองสี่หกแปดสิบ
หนึ่งสอง
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเบิร์ดได้
สามสี่ห้า
สิบแปดลูก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดทงตัวมันเน่า
วีวี วีหนึ่งมีสิบแปดลูกเบิร์ดสองสี่หก
ว่าให้ละให้เราอัน สองวีเนาะแล้วก็ไปให้ผู้หนึ่งอีก
แปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดอ่าสิบแปดเบิร์ด
ให้เราสองวี
เออ
สิบเอ็ดวีทั้งตัวนี้ทั้งตัวมันเน่าทั้งน้ำเรา
สอง ยางจริงๆครับ
เอาไปฮะกระเป๋ามาใส่บัดนี้
หากระสอบมาใส่ เอากระสอบใส่เนาะ
โอเคพี่น้องวันนี้ไปเบิ่งมิวกี้กันเนาะให้ทุกคนเก็บใส่กระสอบ โอ้สิบเอ็ดวีปกติมันหกวีเจ็ดวีอยู่หน้าหาสามสี่วีแต่ว่าหมากมันใหญ่มันแต่ว่ามันโบราณวีนะ
อันนี้ก็เฮงบ่ได้ว่าอันนี้ก็ได้นี่นี่ก็หลายคือกัน
พอพรคลิปหน้าเด้อพี่น้องแค่พี่น้องพอพรคลิปหน้าไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเลย